คือยุ้ย พี่ หนึ่งคนแล้วก็มีน้อง คนนะคะอาจารย์
อืม
แต่ว่า น้องชายนี่คือแบบ เขาแย่มากอะค่ะ แล้วแบบคือ เขาไม่ดูแลพ่อแม่แม้กระทั่งตอนที่แม่เสียชีวิตเขาก็ ไม่โอเคเลยคือไม่ ไม่อะไรเลยกับกับยุ้ยคือ ชีวิตยุ้ยตอนนี้คือ ดูแลแต่พ่อกับแม่อะค่ะอาจารย์ แล้วคือยุ้ยอยากรู้ว่า แต่ว่าชีวิตเขาอะยุ้ยอะดูแลเขามาทั้งชีวิตเลยนะคะอาจารย์ คือยุ้ยให้เขาทั้งชีวิตเลยชีวิตยุ้ยให้กับเขา เอ่อคือประมาณว่า ของทุกอย่างที่มี ยุ้ยให้เขามาตลอดพ่อก็ให้เขามาตลอด ทั้งรถทั้งบ้านทั้ง อ่าที่
โอ้เข้าคำถามเข้าคำถามเลยเราจะถามว่าอะไร
เข้าคำถามคือว่าคือ ตอนแม่เสียชีวิตอะค่ะ เขาไม่ให้เงินสักบาทเดียวเลยเนี่ย เขาจะบาปไหมคะ
ไม่ให้ใคร
คือเขาไม่ช่วยงานแม่เลยงานงานที่แม่เสียชีวิตอะค่ะ
เขามีตังค์ไหมล่ะ
มีค่ะเยอะด้วยค่ะ เขาทำ
อ่านั่นก็เป็นวิบาก
เอาค่ะ
ก็เป็นวิบากของเขาไป
อะไรนะคะ
ก็ปล่อยให้เขารับ เราก็ปล่อยให้เขารับผลของการกระทำของเขาไปเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา มันเป็นวิบากของเขาที่เขาต้องได้รับในเมื่อเขาไม่คิดจะดูแลหรือช่วยอะไรไม่ดูแลปฏิบัติพัดวีไม่ดูแลฐานะของความเป็นลูกต่อแม่พ่อ ก็ให้เขารับวิบากกรรมไป
แล้วเมื่อไหร่อะคะอาจารย์ตอนนี้ยุ้ยเห็นเขาแบบกินดีมี
แล้วเราไปยุ่งอะไรกับกรรมคนอื่นอ่ะไปยุ่งทำไมมันกรรมของเขามันไม่ใช่กรรมของเรา คือเราจะรอความสะใจหรือยังไง ในเมื่อกรรมทุกคนต้องรับกรรมเราเองยังต้องรับเลยแล้วทำไมคนอื่นจะไม่รับแล้วเขาจะรับเมื่อไหร่เกี่ยวอะไรกับเรา ทุกคนมีวิบากกรรมทุกคนมีผลของการกระทำ ทุกคนมีเหตุปัจจัยที่ต้องได้รับกรรมของแต่ละคนไม่เหมือนกัน กินข้าวยังอิ่มไม่พร้อมกันดื่มน้ำเข้าไปแล้วยังเยี่ยวไม่พร้อมกัน แล้วจะมาให้รับผลของการกระทำตามความพอใจของใครได้ยังไง เพราะฉะนั้นทุกคนยังไงก็ต้องได้รับแต่จะได้รับเมื่อไหร่เป็นวิบากของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา
คือเรายุ้ยจะต้องพูดอะไรยังไงกับเขาให้เขามาช่วยรับผิดชอบตรงช่วยกับยุ้ยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะยุ้ยต้องพูดกับคน
เขาไม่อยากรับผิดชอบก็เป็นเรื่องของเขา เราก็รับผิดชอบของเราต่อไป ใครไม่ทำแต่เราทำได้ไงก็ทำไป ทำไมเราต้องไปบังคับคนอื่นล่ะ ก็ในเมื่อเราดูแลเราก็ดูแลไปตามอัตภาพแต่ถ้าเราพูดแล้วเราบอกเขาช่วยแล้วแต่เขาไม่ช่วยก็ต้องปล่อยไปตามอัตภาพ ก็ให้เขารับผลจากการกระทำที่เขาไม่รู้จักทำหน้าที่ ของการดูแลแม่พ่อ ก็ให้เขารับวิบากกรรมของเขาไปวันหนึ่งก็อาจจะมีเหตุปัจจัยที่เขามีลูกแล้วก็เอาลูกเขาอาจจะไม่ดูแลอาจจะทอดทิ้งวิบากถ้าไม่ชาตินี้ก็ชาติต่อไป ทุกคนมีวิบากเป็นกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นต้นกำเนิดมีกรรมเป็นที่ตั้งอาศัยทั้งนั้นรอดไม่ได้ เลี่ยงไม่ได้หนีไม่พ้น โดนเหมือนกันทุกคน เพราะฉะนั้นเราวางใจในส่วนของเราทำในส่วนของเราเราทำดีผลดีย่อมส่งผลแก่เราจะส่งผลตอนไหนไม่ต้องไปคาดหวังในมันยังไงวันหนึ่งต้องส่งผลแน่นอน
ค่ะอาจารย์ ขอบคุณค่ะ
เออสาธุอนุโมทนาจ้ะ
กราบขอบคุณค่ะ
จ้า